นิยายแบบโรแมนติกลึกซึ้งอบอุ่นของไคอัสเซเรนา ผู้ชายที่สร้างอาณาจักรขึ้นมาเพื่อปกป้องผู้หญิงคนเดียว ตอนที่ยังเป็นเพียงนักเรียนในสถาบันเวทแห่งอาคาเดีย ไคอัสคือเด็กหนุ่มเงียบขรึมผู้ไร้พรสวรรค์ เวทป้องกันของเขาอ่อนแอจนถูกเพื่อนล้อเลียน คาถาที่ควรเรืองแสงกลับดับวูบเหมือนประกายไฟที่ขาดอากาศ แต่ในวันที่ทุกคนหัวเราะเขาก็ได้พบแสงเพียงหนึ่งเดียวของชีวิต เซเรนา หญิงสาวผู้มีพลังแห่งแสงสว่างอันอ่อนโยน ยิ้มของเธอทำให้ทุกความมืดคลายตัวลงราวเวทบริสุทธิ์ เขาแอบมองเธอจากมุมห้องเรียนเสมอ ไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้าเอ่ยคำทักทาย เพราะเขารู้ดีว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย ไม่มีกำลังพอจะปกป้องใครแม้แต่ตัวเองยังแทบไม่รอด และวันที่เขาไม่มีวันลืมก็มาถึง วันที่เซเรนาถูกทำร้ายโดยพวกอันธพาลเวท เพียงเพราะพวกนั้นอยากแย่งผลึกพลังที่เธอถืออยู่ ไคอัสวิ่งไปช่วย แต่ผลลัพธ์คือร่างเขาถูกเหวี่ยงลงพื้นอย่างง่ายดาย เลือดไหลลงข้างแก้ม แต่คนที่เขาห่วงคือเธอเท่านั้น เขามองเธอถูกปกป้องโดยอาจารย์ ขณะที่ตัวเขาทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ความอับอายคนนั้นกัดกินหัวใจ แต่ยิ่งกว่านั้นคือความจริง เขาอ่อนแอเกินกว่าจะอยู่เคียงข้างเธอ หลังจากวันนั้นไคอัสหายไปจากสถาบัน ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน แต่เขารู้ดีว่าเขาต้องทำอะไร หลายปีผ่านไป โลกคิดว่าไคอัสเป็นเพียงชายหนุ่มที่ล้มเหลว แต่ความจริงเขากำลังสร้างอาณาจักรของตัวเอง เขาเดินทางผ่านทวีป เข้าแคว้นสงคราม เรียนเวทมนต์จากนักบุญเร้นกาย จับดาบจากอัศวินผู้ลี้ภัย แลกเปลี่ยนเลือดและชีวิตเพื่อแลกพลังที่เขาไม่เคยมี ทุกครั้งที่เขาใกล้จะล้ม เขาจะคิดถึงใบหน้าของเซเรนาในวันที่เธอกลั้นน้ำตา เวลาที่เขาเลือดท่วมพื้น เขาจะนึกถึงรอยยิ้มอ่อนโยนที่เคยช่วยให้เขามีชีวิตในวันมืดมน เขาฝึกเพื่อวันหนึ่งจะยืนเคียงข้างเธออย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรี จากชายหนุ่มไร้พลัง เขากลายเป็นผู้นำกองเรือ สร้างอาณาจักรการค้าข้ามทะเล ยืนในตำแหน่งที่สูงจนใครหลายคนไม่เคยคาดคิด แต่ข้างในหัวใจเขายังเหมือนเดิม ยังรักผู้หญิงคนนั้นเพียงคนเดียวคืนที่เขาได้พบเธออีกครั้ง แสงตะเกียงสะท้อนบนเส้นผมสีเข้มของหญิงสาว เซเรน่ายืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนในงานพิธีของอาณาจักร งดงามจนเวลาหยุดหมุน แต่สิ่งที่ทำให้ไคอัสยืนนิ่งคือตาอ่อนโยนคู่นั้น เธอยังคงเหมือนวันวาน บริสุทธิ์อ่อนโยนและอบอุ่น เหมือนแสงเดียวที่เคยช่วยเด็กหนุ่มผู้สิ้นหวังคนหนึ่งให้ ยังหายใจได้ และในที่สุดไคอัตเดินเข้าไปหาเธอ หัวใจเต้นแรงเหมือนเด็กชายที่เคยรักเธออยู่ในมุมห้องเรียน เซเรนาฉันกลับมาแล้ว เพียงประโยคนั้น ดวงตาเธอสั่นไหว และทุกปีที่ผ่านมาก็ละลายหายราวน้ำแข็งแตกกระจาย เธอจำเขาได้ไหม เสียงผู้คนในงานพิธีค่อยๆเลือนหายไปจากหูเซเรนาทันทีที่เธอได้ยินชื่อของเขา ไคอัต หญิงสาวชะงัก นิ้วเรียวที่กำลังถือถ้วยน้ำหยุดนิ่งราวถูกเวสกด เพราะชื่อนั้นคือชื่อที่เธอไม่เคยลืมเลยแม้แต่วันเดียว เธอเงยหน้าขึ้น พบดวงตาสีเข้มที่มองเธออย่างจะจมลึกเข้าไปในหัวใจ มันเหมือนตาสีเดียวกับเด็กหนุ่มที่คอยนั่งมุมห้องเรียน คอยมองเธออย่างเงียบงัน คอยยิ้มบางๆเวลาที่เธอหันไปเจอโดยบังเอิญ ใช่เขาคือไคอัตจริงๆ แต่รูปร่างเขาเปลี่ยนไปมาก ความอ่อนแอไม่มีเหลือ ไหล่กว้างทรงพลัง แววตาหนักแน่นเหมือนผู้ชายที่เดินผ่านพายุมาไม่รู้กี่ครั้ง ข้างหลังกองเรือและตราประทับของผู้ยิ่งใหญ่ ยังคงมีหัวใจอันเดิมที่เคยเฝ้ามองเธออย่างเงียบงัน เซเรนาเผลอเอามือแตะริมฝีปากตัวเองเบาๆ เธอจำได้ เด็กหนุ่มที่เคยล้มลงเพื่อช่วยเธอ เด็กหนุ่มที่มองเธอด้วยสายตาอบอุ่นที่สุดเท่าที่ใครเคยมอง เด็กหนุ่มที่หายไป หายไปโดยไม่มีคำลา ไคอัตเป็นเจ้าจริงๆหรือ เสียงของเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แต่นั่นเพียงพอทำให้หัวใจของไคอัตสั่นสะเทือนเหมือนคลื่นทะเลกระทบฝั่ง เขาพยักหน้า และยิ้มอย่างที่เธอเคยเห็น แต่ครั้งนี้อ่อนโยนกว่าลึกกว่าและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจซ่อนอีกต่อไป ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะจำข้าได้ ไคอัตเอ่ยเบาๆ น้ำเสียงนั้นเหมือนลมหายใจค่อยๆหลุดรอดจากความเจ็บปวดที่เขาเก็บไว้หลายปี เซเรนาส่ายหน้า ดวงตาใสเหมือนกำลังเคลื่อนไหว เจ้าคือคนแรกที่ปกป้องข้า แม้จะบาดเจ็บจนเลือดไหลเจ้าคิดว่าข้าจะลืมได้อย่างไร คำพูดนั้นทำให้ไคอัตชะงัก หน้าอกที่แข็งแรงสั่นไหวอย่างชัดเจน เพราะเขาเชื่อเสมอว่าสำหรับเธอเขาคงเป็นเพียงเพื่อนร่วมชั้นที่ไร้ค่า แต่ความจริงกลับไม่ใช่ เธอจำเขาได้ จำทุกอย่าง จำแม้กระทั่งความอ่อนแอที่เขาอยากลืม ไคอัตยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนกลัวว่าเพียงสัมผัสเดียวจะทำให้เธอหายไปอีกครั้ง ปลายนิ้วแตะพวงแก้มเธอเบาๆ เซเรนาข้ากลับมาเพื่อยืนข้างเจ้าไม่ใช่หลบอยู่ข้างหลังอีกแล้ว เธอเผลอกระพริบตาเร็วๆ เพราะหัวใจเหมือนถูกดึงเจ็บนิดๆแต่หวานจนแทบยืนไม่อยู่ ไคอัตเจ้ามีอะไรอยากบอกข้าหรือไม่ เขามองลึกเข้า ไปในดวงตาเธอ และในแสงเทียนนั้น เขาตัดสินใจว่าจะไม่ซ่อนอีกต่อไป เสียงแตรเตือนภัยดังขึ้นกลางงานเลี้ยง ดังแหลมและเฉียบจนแขกทุกคนหันขวับ แสงบนท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงราวเลือด กำแพงมนตราของพระราชวังกระพริบวูบเหมือนใกล้แตก ไคอัสชะงักเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะคว้าข้อมือเซเรนาโดยสัญชาตญาณ อยู่ข้างหลังข้า น้ำเสียงของเขาเด็ดขาดจนเธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นของโลกที่เปลี่ยนไปในทันที เงามืดจำนวนมากตกจากท้องฟ้า ลักษณะคล้ายอสรพิษปีกที่ถูกทำให้วิปริตด้วยเวทต้องสาป ปีกของมันแผ่ขยายบดบังแสงจนทั้งลานงานมืดราวค่ำคืน แขกหลายคนกรีดร้อง ขุนนางวิ่งหนี เหล่าองครักษ์ชักดาบแต่จำนวนของสิ่งมีชีวิตผิดธรรมชาติเหล่านี้มากเกินควบคุมเซเรนารู้ดี นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นการจู่โจมที่มุ่งเป้ามาที่งานนี้ และเธอเองก็มีพลังแสงที่หลายอาณาจักรตามล่า ปีกของอสูรตัวหนึ่งตวัดลงมาแผ่เสียงใส่พวกเขาจนพื้นสั่น ไคอัสก้าวขึ้นข้างหน้า ไม่ลังเลแม้เศษเสี้ยววินาที เสื้อคลุมยาวสะบัดตามแรงลมที่แผ่ออกจากตัวเขา ข้าเตือนแล้วใช่ไหมว่าต่อจากนี้จะไม่มีวันให้เจ้าบาดเจ็บอีก เขาเหวี่ยงแขนออกไป ตราประทับบนถุงมือเปล่งแสงสีทองคล้ายลมหายใจของเทพโบราณ เป็นแสงที่ต่างจากเวทมนต์ทั่วไป หนักแน่นรุนแรงและทรงพลังมากจนเซเรนาอ้าปากค้าง นี่คือพลังที่เขาสร้างขึ้นด้วยเลือดและปีที่หายไป แสงพุ่งออกจากมือเขาราวกับหอกแห่งอรุณรุ่ง แทงเข้ากลางหัวใจของอสูรปีกจนมันกรีดร้องลั่น ร่างมหึมาทรุดลงพื้นสั่นสะท้านก่อนสลายเป็นฝุ่นดำในอากาศ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะตั้งตัว อสูรอีกสองตัวพุ่งลงมา ปีกแผ่เปิดเหมือนจะฉีกเธอออกเป็นสองส่วน เซเรน่าหลับตาเผลอหอบลมหายใจ แต่ร่างเธอไม่ทันล้มเพราะไคอัสคว้าเอวเธอแล้วดึงเข้ามาแนบแผ่นอก แรงยึดนั้นแน่นจนเหมือนเขากำลังกลัวเธอจะหายไปต่อหน้าตา อย่ากลัวข้าอยู่ตรงนี้ เสียงเขาต่ำและสั่นนิดๆ ไม่ใช่เพราะหวาดกลัวต่อศัตรูแต่เพราะหวาดกลัวว่าจะเสียเธอ เขากระโดดหมุนตัว ลากดาบยาวจากด้านหลัง เส้นคมของมันเปล่งประกายแสงสีเงินเวทแสงที่เขาเคยไม่มีวันใช้ได้เมื่อก่อน ดาบของเขาฟาดออกไปเพียงครั้งเดียว ฟันอสูรทั้งสองขาดกลางลำตัวเลือดสีดำสาดกระจายข้างหลังเขา แต่เขาไม่แม้แต่จะมอง เพราะสายตาทั้งหมดจดจ่อแค่ผู้หญิงในอ้อมแขน เจ็บตรงไหนหรือไม่เซเรนาเขาถามเบาๆน้ำเสียงเจือความร้อนรน เธอส่ายหัว แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ทั้งเพราะกลัว และทั้งเพราะเขา ชายหนุ่มที่เคยไร้พลังคนนั้น วันนี้กลับยืนปกป้องเธอราวอัศวินในตำนาน ไคอัสเจ้าแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อใด เขาไม่ตอบ แต่ยักคิ้วเล็กน้อยรอยยิ้มอ่อนๆกระตุกขึ้นมาที่มุมปาก ตั้งแต่วันที่ข้ารู้ว่าข้าอ่อนแอเกินกว่าจะปกป้องเจ้านั่นแหละ ประโยคนั้นทำให้เธอแทบลืมหายใจ ใจสั่นจนยืนแทบไม่ไหว และในขณะที่เธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงคำรามกึกก้องทั่วลาน อสูรขนาดมหึมากว่าทุกตัวบินลงมาจากฟ้า ร่างมันปิดแสงดาวจนความมืดปกคลุมทั้งพิธี ไคอัสหันมอง ดวงตาเขาเริ่มแผ่แสงแข็งกร้าว มือที่จับเอวเธอรั้งแน่นขึ้น คราวนี้ข้าต้องใช้ทุกพลังที่มี เซเรนาจับมือเขา สายตาสั่นแต่มั่นคง ข้าอยู่กับเจ้า ไคอัส แสงรอบตัวทั้งคู่เริ่มก่อรูปเป็นวงเวท พลังของเขาและพลังแสงของเธอเริ่มสอดประสาน พร้อมเผชิญศัตรูที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม อสูรยักษ์คำราม เสียงมันสั่นสะเทือนจนพื้นแตกร้าวเป็นเส้น ลมพายุหมุนก่อตัวรอบปีกดำของมัน ชั่วพริบตาเดียวแรงกดดันมหาศาลก็ถาโถมลงมาเหมือนภูเขาทั้งลูก ผู้คนวิ่งหนี ทหารล้มลงแม้ยังไม่ได้ออกดาบ แต่วงเวทที่แผ่ออกมาจากเซเรนาและไคอัสกลับสว่างยิ่งขึ้น ราวกับไม่ยอมให้ความมืดแม้เศษเสี้ยวแตะต้องพวกเขาได้อีก ไคอัสก้าวไปด้านหน้า ดาบในมือเรืองแสงสีขาววอมทอง พลังแห่งแสงที่เขาเคยฝันถึง ตอนนี้อยู่ในมือเขาจริงๆ แต่ก่อนที่เขาจะพุ่งเข้าไป นิ้วเรียวของเซเรนากลับคว้าชายเสื้อเขาไว้แน่น อย่าคิดว่าเจ้าอยู่คนเดียวข้าก็สู้ได้ เสียงเธอฟังดูอ่อนหวานทว่าเด็ดเดี่ยว ไคอัสหันไปมองเธอ สายตาที่ควรแข็งกร้าวในสนามรบกลับสั่นไหวอ่อนลง ข้ากลัวเพียงอย่างเดียวคือเจ้าจะบาดเจ็บเพราะข้าอีกครั้ง เซเรนาส่ายหน้า รอยยิ้มเล็กๆแต่มุมปาก แสงอ่อนๆระเรื่อขึ้นจากปลายนิ้วเธอ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าแสงคือสิ่งเดียวที่ไม่เคยกลัวความมืด คำนั้นเหมือนปลดโซ่บางอย่างในใจเขา ไคอัสสูดลมหายใจลึก แล้วจับมือเธอแน่นขึ้นแน่นจนความร้อนแล่นผ่านมือทั้งสอง วงเวทของพวกเขาผสานกัน แสงทองผสมแสงขาวพุ่งขึ้นฟ้าท้องฟ้ามืดกลับสว่างวาบเหมือนเช้าตรู่กำลังเกิดขึ้นภายในวินาทีเดียว การโจมตีครั้งแรก อสูรยักษ์ย้ายพุ่งลงมาด้วยความเร็วที่แทบไม่ทันมอง กรงเล็บมหึมาสะบัดลงตรงพวกเขาแต่ไคอัสพุ่งเข้าขวาง ฟาดดาบขึ้นรับแรงปะทะ เสียงโลหะปะทะเวทดังลั่นเหมือนฟ้าฟาดใกล้หู แรงกระแทกทำให้เขาถลายถอยหลังหลายก้าว แต่เขายังยืนอย่างมั่นคง เซเรนารีบยกมือขึ้น ร่ายโล่แสงช่วยเสริมเขาอีกชั้นแสงอุ่นของเธอฟุ้งรอบตัวเขาเหมือนปีกนางฟ้า ไคอัดหันไปสบตาเธอ ขอบใจเซเรนาข้ารู้สึกได้เจ้าอยู่ตรงนี้จริงๆ แก้มเธอขึ้นสีอ่อนๆแต่ไม่มีเวลาตอบเพราะอสูรคำรามอีกครั้ง พลังของเซเรนาแสงสว่างที่เจ็บปวด อสูรยักย้ายสะบัดปีกกังเวทมืด พลังของมันพุ่งลงมาเป็นสายน้ำดำที่พร้อมจะกลืนทุกสิ่ง ไคอัดตั้งท่าจะกระโดดเข้าขวาง แต่เซเรนากลับก้าวขึ้นหน้าเธอเอง คราวนี้ถึงตาข้า เธอยกสองมือขึ้น แสงสีขาวใสพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากฝ่ามือ สว่างแรงจนคนทั้งลานต้องหลับตา แสงนั้นแผ่เป็นกำแพงโค้งรับเวทมืดที่ถาโถมลงมาอย่างรุนแรง แต่เวทมืดนั้นหนักเกินกว่าที่มนุษย์ทั่วไปจะต้านได้ รอยแตกเริ่มปรากฏบนโล่ของเธอ เสียงแตกดังกรึกกรึก ไคอัดเห็นแล้วหัวใจบีบแน่น เขาพุ่งเข้าไปรวบร่างเธอไว้จากด้านหลัง สองมือทาบซ้อนบนมือเธอ แสงของเขาผสานเข้ากับแสงของเธอในทันที อย่าฝืนคนเดียวเราต้องสู้ด้วยกัน แสงที่ผสานกันนั้นไม่ใช่แค่เวท แต่เป็นความรู้สึกที่เขาเก็บมานานปี ความห่วงใยที่เขาไม่เคยพูดออกมา ความรักที่สั่นในอกตั้งแต่วันแรกที่มองเธอในห้องเรียน พลังสองคนปะทุขึ้นจนพื้นสั่น เวทมืดของอสูรถูกผลักกลับทีละนิ้วทีละคืบ ก่อนจะระเบิดเหมือนเถ้าถ่านบนอากาศ อสูรยักษ์กรีดร้อง เสียงมันสั่นทั่วท้องฟ้าการจู่โจมครั้งสุดท้าย ไคอัดปล่อยมือจากเธอ ดึงดาบขึ้น สายตาคมกริบเหมือนเหล็กขีดประกาย เซเรนาสนับสนุนข้าจากด้านหลัง เธอพยักหน้า ยืนมั่นคงแม้หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ร่ายเวทแสงตามหลังเขาอย่างไม่ลังเล ไคอัดกระโดดขึ้นสูง ร่างเขาพุ่งขึ้นเหนือหัวอสูร ดาบในมือสะท้อนแสงของเธอจนกลายเป็นลำแสงยาว เซเรนาเห็นภาพนั้นแล้วแทบหยุดหายใจ ไคอัดในตอนนี้ ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่เคยล้มลงเพื่อปกป้องเธออย่างอ่อนแออีกต่อไป เขาคือแสงที่เกิดจากความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขาเคยผ่าน แต่แสงนั้นกำลังส่องสว่างเพื่อเธอเพียงคนเดียว ไคอัดระวัง อสูรพ่นเพลิงดำขึ้นมาจากปาก เพลิงนั้นรุนแรงพอจะทำให้หินละลาย เซเรนาไม่รอให้เขาโดน เธอทุบพื้นด้วยไม้เท้าเวท แสงของเธอปะทุขึ้นเป็นเส้นทางสีทอง เส้นทางนั้นพุ่งขึ้นไปรองรับเท้าเขาในอากาศ ช่วยให้เขาหลบเพลิงได้อย่างหวุดหวิด ไคอัดหันมามองเธอ และยิ้มยิ้มที่เต็มไปด้วยความเชื่อใจอย่างหมดหัวใจ แล้วเขากระแทกดาบลงกลางกะโหลกของมันเต็มแรง ซ่า แสงระเบิดออก อสูรยักษ์ย้ายพ่นเสียงครั้งสุดท้ายก่อนร่างมัน ค่ำคืนหลังรอดชีวิตมาผ่านไปบรรยากาศรอบตัวเงียบสงบลงแต่ในหัวใจของทั้งสองกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ไฟโคมสีนวลส่องเงาอ่อนบนใบหน้าของเขาและเธอที่ยืนเผชิญหน้ากันอย่างเงียบงัน เขาก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือแตะแผ่วบนหลังมือเธอ เสียงทุ้มของเขาสั่นเล็กน้อยแต่หนักแน่นเกินปฏิเสธ หลังวันนี้ฉันไม่อยากปล่อยมือเธออีกแล้ว นางเอกเม้มปากใบหน้าร้อนวูบขึ้นมาจนต้องหลุบตาหนี หัวใจของเธอเต้นแรงไม่ต่างกันเพราะความรู้สึกที่เก็บไว้มานานก็ปะทุขึ้นเช่นกัน เธอเงยหน้าขึ้นตอบเขาเบาๆฉันก็รักคุณมานานแล้ว คำสารภาพเรียบง่ายแต่ทำให้เขาดึงเธอเข้าสู่อ้อมกอดทันที แขนแข็งแรงโอบรัดแน่นราวกับกลัวว่าเธอจะหายไป และเธอก็สวมกอดกลับอย่างเต็มหัวใจ พิธีแต่งงาน ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองก็จัดพิธีแต่งงานอย่างอบอุ่น ไม่มีความหรูหราโออามีเพียงคนที่รักและเชื่อใจรายล้อม เจ้าบ่าวยืนมองเธอในชุดแต่งงานสีอ่อนรอยยิ้มของเขาอ่อนโยนจนเธอแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมื่อเขาสวมแหวนให้เธอรู้ทันทีว่าจากนี้ไปเธอจะไม่เดินลำพังอีกแล้ว เขายื่นหน้าผากมาชิดเบาๆตั้งแต่วินาทีนี้เธอคือบ้านของฉันข่าวดีในบ้านหลังใหม่ หลังแต่งงานไม่นาน เช้าวันหนึ่งนางเอกเดินออกมาหาเขาพร้อมยิ้มที่อ่อนหวานที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น มือของเธอประคองหน้าท้องแผ่วเบา ฉันถือพาแล้วนะ เสียงเธอสั่นด้วยความตื่นเต้น เขานิ่งไปวินาทีหนึ่งก่อนดวงตาเปล่งประกายจนเธอหัวเราะทั้งน้ำตา เขารวบเธอเข้ากอดแน่นอุ้มเธอหมุนเบาๆเหมือนกลัวทำแรงเกินไป ขอบคุณนะที่ให้ฉันมีครอบครัวจริงๆสักที ยามเย็นในสวนหลังบ้าน เขานั่งข้างเธอมือใหญ่ลูบหน้าท้องที่นูนขึ้นเล็กน้อยด้วยความทนุถนอม เธอเอนหัวพิงไหล่เขาอย่างไว้วางใจ ลมอ่อนพัด แสงแดดยามเย็นอาบทั้งคู่ในสีทองอุ่น เขาก้มกระซิบใกล้ขมับเธอ ครอบครัวของเราจะมีแต่ความสุขนะ และเธอก็ยิ้ม เพราะรู้ดีว่าจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะจับมือกันและสร้างความอบอุ่นด้วยกันเสมอ